สวัสดีค่ะ ช่องยูพมิวทีโซนค่ะ วันนี้ยูพมิวพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้ที่นิยมปลูกมากเลยนะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็คือคิคุโนะฮานะชิโรอิโระนะคะ ฟังอีกครั้งนะคะ ชื่อภาษาญี่ปุ่นคิคุโนะฮานะ ชิโรอิโระนะคะ คิคุก็คือชื่อของดอกไม้ โอฮานะก็คือดอกไม้ ชิโรอิโระก็คือสีขาวนะคะ หรือเป็นชื่อไทยก็คือดอกเบญจมาศสีขาวนั่นเองนะคะ ดอกเบญจมาศนะคะแยกได้หลาย สายพันธุ์มากๆเลยนะคะ จะเป็นตระกูลวงเดียวกับออดอกทานตะวันนะคะ แต่ว่ามีหลายสายพันธุ์มีหลายสีนะคะ มีความสวยงามที่แตกต่างกันไป แต่วันนี้ยูพมิวนำเสนอนะคะ ก็คือดอกเบญจมาศสีขาวนั่นเอง ลักษณะของ กลีบดอกนะคะ จะมีลักษณะกลีบสีขาวนะคะ เกสรสีเหลืองส้มนะคะ ดอกเล็กๆน่ารักตะมุตะมิมากๆเลยนะคะ ให้ความสวยงามนิยมปลูกเป็นดอกไม้ประดับในประเทศญี่ปุ่นประเทศจีนนะคะ นอกจากนะคะเป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านทราบไหมคะ ยังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะ เมื่อนำดอกเขาไปตากแห้งนะคะนำมาชงเป็นชานะคะ เราก็จะได้สรรพคุณทางยานะคะ เคยดื่มกันไหมคะ แก้เครียด บำรุงหัวใจ บำรุงสายตา และช่วยย่อยอาหารได้ด้วยนะคะ ยูพะมิวอ่ะชอบดื่มมากๆเลยนะคะ แต่ว่าพะมิวอ่ะจะไปซื้อที่ไชน่าทาวน์นะคะ ไชน่าทาวน์เขาจะมี Kiku no Hana ที่ตากแห้งแล้วค่ะ เป็นห่อแพ็คออกมาเป็นห่อหนึ่งก็พันกว่าเยนนะคะ ก็สนราคาเป็นเมืองไทยแล้วก็น่าจะสองร้อยกว่าเนาะ ห่อเล็กๆนะคะ ชอบซื้อมาตุนไว้ดื่มช่วงหน้าร้อน ช่วยดับกระหายได้ดีเลยนะคะ ชอบดื่มแบบเป็นแบบเย็นชนิดเย็นก็ดื่มได้ ถ้าช่วงนี้ยังหนาวอยู่นะคะ อากาศยังเย็นๆอยู่ก็จะดื่มเป็นแบบร้อนนะคะ แบบร้อนแบบเย็นดื่มได้หมดเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ